ใหญ่
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ แล้วก็เปิดตัวคนหล่อขอทำดีปีที่เจ็ดนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่แบบว่าโอ้โหคนมา support กันเยอะมาก แล้วก็น้องๆทุกคนวันนี้ก็หล่อกันมากเต็มที่ครับผมก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการแถลงแล้วกันว่าแบบที่ยอดประมูลที่ได้รับมา แล้วก็ยอดบริจาคที่เป็นการซื้อเสื้อนะครับจะส่งสามารถส่งต่อไปทำดีได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็แคมเปญของเราเนี่ยก็ต้องติดตามว่ามีอะไรบ้าง เพราะเราจะทำกันยาวทั้งปีเลย
ถือว่าแต่ละคนวันนี้ก็คือครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางคนหล่อขอทำดีด้วย
ใช่จริงๆก็โตมาหลายๆคนน่าจะรู้จักใช่ไหม
เออ
ว่าใครจะคิดว่าวันหนึ่งก็จะได้มาร่วมงาน
พูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยอาปอนภูวินก่อนนะครับบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมบรรยากาศวันนี้นะครับผมก็สุดมากๆเลยครับถือว่าเป็นการรวมตัวแฟนคลับของทั้ง สิบเจ็ด คนที่มาที่นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วคนเยอะมากๆเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่พวกเราทั้งสิบเอ็ดคนมา สิบเจ็ด คนมายืนกันตรงนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทั้งทางสุดสัปดาห์แล้วก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับทุกคนด้วยครับที่มา support กันวันนี้
นอกจากขายเสื้อเดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่จะไปทำด้วย
ใช่
แต่ละคน
โปรเจกต์ของเราแต่ละคนอ่ะเริ่มที่ อ่ะ <laughs> ปอนภูวินอ่ะแกมมี่ก่อน
ครับผม
ครับ
อะไรนะครับ
กิจกรรมที่จะไปทำ
ของเรา
อ่าก็พวกเราก็ไปทั้งสี่คนเลยครับผมไปช่วยเรื่องการศึกษาครับที่นครปฐมครับไปโรงเรียนอนุบาลใช่ครับแล้วก็จะเอาเงินทุนที่เราระดมกันนะครับไปช่วยน้องๆซื้อพวกอุปกรณ์อุปโภคบริโภคหรือว่าช่วยในด้านการศึกษาครับ
ใช่ครับก็พวกเราทั้งสี่คนนะครับก็ทั้งสิบเจ็ดคนตรงนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ทางสุดสัปดาห์ให้เกียรติพวกเราเนี่ยมาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ได้มาทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยกัน
อ่ะบ้านเชนบ้างก็อ่าอะไรนะพาเวลกับครู
ครับผม
เป็นไงบ้างโปรเจกต์ของเรา
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังยังเหมือนกันเลือกกันอยู่ว่าจะไปทางไหน
มีมีเป็นสิ่งแวดล้อม
ของผมเป็นสิ่งแวดล้อมครับ
ผมเป็นช่วยช่วยเหลือเด็กครับ
แต่ใจหลักๆเราอยากไปที่ไหน
ถ้าไปไปไปเด็กนี่คือเราจะเป็นเล่นกับเด็กได้นะ
เอาตรงนะผมเลือกไม่ได้ผมต้องไปกับเขา
จริงแต่มัน แต่เอาจริงมันก็ดีดีทั้งสองอย่าง
นั่นแหละก็ก็วันนี้ดีใจมากๆที่ที่ได้มาร่วม แล้วก็ขอบคุณสุดสัปดาห์มากๆที่ยังเห็นพวกเราว่าเป็นคนหล่อนะครับปกติโดนด่าว่าสวยตลอด ครับผม
ก็ถือเป็นแบบโอกาสดีมากที่แบบสุดสัปดาห์เนี่ยได้ ให้โอกาสพวกเรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับแฟนคลับนะครับ ก็อยากจะให้แฟนๆรอติดตามภารกิจของพวกเราทั้งทุกคนในสุดสัปดาห์เลยครับขอบคุณครับ
เอาฝั่งนี้เอาบ้านบ้านคุณมาดีก่อนก็ได้ฮะ
ก็ เป็น ก็จะเป็น ให้บริจาคนะครับแล้วก็แบบการให้สำหรับเด็กที่ขาดโอกาสครับก็พวกเราก็จะช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วย support นะครับ
อืมก็คือที่จะไป คือจะไปกันทั้งสี่คน อ่ะพี่ตุลล่ะฮะพี่ตุล
อ่าผมยังไม่แน่ใจเลยครับ แต่ว่าน่าจะเป็นกิจกรรมแบบว่าเขาก็น่าจะกระจายกันว่าใครไปทำเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอพี่บอยพี่เกสแล้วก็แม็กซ์มาด้วยกันครับผมเป็นรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นอาวุโสรุ่นอาวุโส
ให้เราติดตามเนาะ
ครับผม
อ่ะข้างหลังบ้างครับข้างหลังบ้าง จีเนส
ไปไหนครับพี่
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับก็ของพวกเรา G-Nest นะครับก็จะไปกันที่หมู่บ้านเด็กครับผมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมใช่ไปทำอะไรนะพี่เกอร์
ครับเราก็จะเอา รายได้จากการประมูลเสื้อรับขายเสื้อครับไปไปลงทุนแล้วสนับสนุนช่วยน้องๆในในทุนการศึกษาครับและโภชนาการครับ
ใช่ครับผม
อันนี้คือจะไปช่วงไหน
เอ่ออันนี้ยังยังไม่ทราบเหมือนกันครับใช่ยังไม่อาจจะยังไม่ได้ปักวันใช่ครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายพี่ตุล
ครับ
ตัวแทน พี่ตุลตัวแทนฝากหน่อยฮะ
ยังไงนะครับ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ ใครก็ได้
วินเลยวินลูก
ครับผมขอฝากคนหล่อขอทำดีนะครับผมปีที่ สิบเจ็ด นะครับเอ่อ Pass the Love Forward นะครับผมพวกเรา สิบเจ็ด คนที่มากันวันนี้นะครับพร้อมใจเต็มที่มากๆนะครับสำหรับงานนี้ แล้วก็ยังมีอีกพี่ยังมีพี่ๆอีก สาม คนนะครับผมที่ไม่ได้มากันวันนี้นะครับดังนั้นพวกเรา ยี่สิบ คนเนี่ยจะคอยเอ่อเอากิจกรรมต่างๆมาฝากทุกคน แล้วก็คอย Pass the Love Forward ให้กับทุกคนนะครับไว้เจอกันนะครับ